ว้าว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 ไปมาสองที่สองจุดแล้วนะคะ มาที่เดียวนี้มอมพามาดูแตงโม แตงโมแบบไร้สารพิษอะโอเคมากเลยเมื่อกี้ก็ไหนๆก็ไหนๆละส่องกระจกหน่อย <laughs> เดี๋ยวพามาดูนะคะ มีเขาห่อเห็นไหม นี่ ถ้าใครผ่านมาทางลำปางนะคะ ก่อนถึงถ้าจากเชียงใหม่ก็ก่อนถึงปั๊มปตทค่ะยูเทิร์นมานิดนึง นี่โดยรอบ นี่นะคะ ข้างหลัง นู่นเลยข้างหลังจะเป็นเมลอนสตรอเบอรี่โอเคมากๆเลยเห็นไหมคะนี่เขาเปิดใจ S Matrix ดีใจมาก เขาห่อแล้วอะแต่เมื่อกี้สอยกับพี่ดาวคนละลูก อืม เห็นไหมคะ นี่เลย ภาษาเหนือเขาเรียกบัดเต้าเจ้า
นี่เองเหรอสวนแตงโม
อือหือนิ้วพี่ดาวลูกน้อยเดียวห่อไว้ด้วย เห็นไหมคะ อืม
อันนี้อันนี้ดินอะไรอ่ะ
ดินนี่เลยค่ะพี่ที่เขาเอามาทำบล็อกประสานอะดินแดง
ฮะ
อืม
แล้วปลูกพืชได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่ ยิ่งเดียว
ยอดค่ะ
ได้ S Matrix แล้วแบบโอเคมาก เดี๋ยวรอบหน้าค่ะเมลอน ทั้งเซตค่ะ S Matrix ร้อยเปอร์เซ็นต์คุยกันแล้ว งานนี้เครดิตพี่ดาวเลยนะคะ สุดยอดมาก ของอร่อยแบบนี้